สวัสดีพี่ๆแฟนบอลทุกท่านนะคะ วิเคราะห์ไว สามสิบ วิกับยิงเข้าเป้า ฝากแอดไลน์ด้วยนะคะ แอท เอช ที ศูนย์ หนึ่ง และฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในฟุตบอล เอฟ เอ ครับ เป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะคะ ราคาบอลเปิดมาให้นิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกนะคะ บางหน้าก็ไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูก ราคาเริ่มเทใจไปทางเจ้าบ้านพอสมควรนะคะ ห้านัดหลังสุดที่เจอกันนิวคาสเซิลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะคะ เกมรุกก็ยังน่ากลัวในขณะที่บอร์นมัธชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง แม้จะยิงได้แต่คุมเกมรับยาก ทำให้เจ้าบ้านดูมีภาษีกว่าในเกมนี้นะคะ นิวคาสเซิลได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ฟอร์มในถิ่นก็ยังไว้ใจได้นะคะ เกมรุกดุดันมีจังหวะจบสกอร์ได้หลากหลาย ส่วนบอร์นมัธเป็นทีมที่เล่นดีเวลาเจอทีมระดับใกล้เคียงนะคะ แต่เกมเยือนก็ยังมีปัญหาเกมรับก็เสียประตูง่ายนะคะ คู่นี้ราคาไหลหาเจ้าบ้านนะคะ ยิงเข้าเป้าวันนี้ขอเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลนะคะ ได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์และรูปเกม มีลุ้นเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งลูกนะคะ สกอร์ที่คาดไว้ สอง ประตูต่อหนึ่ง หรือ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ